สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมาทำบุญเติมน้ำมันนะคะ ได้ฤกษ์ยามงามดีมาเติมน้ำมันอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะคะ พาชมบรรยากาศค่ะ ตามมาเลยนะคะ วันนี้คนมาทำบุญ อันนี้ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ที่เราจะมาซื้อไป แล้วก็จะมีน้ำมัน เราจะไปเติมน้ำมันนะคะ เดี๋ยวพาเดินรอบๆนะคะ พาเดินรอบๆก่อนเนาะ แล้วก็จะมาเติมน้ำมัน ดูความสวยงามนะคะ ของใจกลางเมืองบุรีรัมย์อีกที่หนึ่งนะคะ ชอบมากเลยอะ แล้วได้ฟังเพลงแบบว่า อะไรนะ บทสวดของจีนพระแม่กวนอิมอย่างเงี้ย ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นไหว้ฟ้าดินนะคะ ตรงนี้ จุดนี้ไหว้ฟ้าดิน อันนี้จะมีสงสัยมีคนมาบนไว้นะคะ เนี่ย อันนี้ไหว้ ไหว้กี่ที่รู้ไหมเนี่ย ไหว้สี่ที่ ซ้ายขวา แต่ก็จะไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ จะถ่ายบริเวณรอบนอกให้ดูนะคะ เคยพามาหลายครั้งแล้ว ไลฟ์สดก็เคยมานะคะ ตรงเนี้ย มานั่งไลฟ์สดอยู่ ดูความร่มรื่นนะคะ ต้นนี้เย็นมากเลยนะ นะคะ ดูความสวยงามเนาะ ดูแล้วดูอีก ดูแล้วยังไงก็ไม่เบื่อ สิบเจ็ดชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน และตรงโน้นก็จะเป็นที่จุดบรรทัดนะคะ ถ้าใครบนบานได้ ได้โชคได้ลาภก็จะไปจุดบรรทัดตรงโน้นนะคะ ดูช้างเล็กๆสิ คนที่เอามาบนแก้บนเนาะ ตรงนี้จะเย็นมาก ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของใจกลางเมืองบุรีรัมย์นะคะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง อันนี้ศาลหลักเมืองนะคะ ข้างในหนูอาจจะไม่เข้าไปถ่ายนะคะ ก็จะให้ดูรอบๆบรรยากาศ ข้างนอกนะคะ คนที่มาทำบุญแล้วก็จะ ทำบุญที่วัดนะนะ แล้วก็จะเข้ามาแวะ ดูค่ะ มากราบไหว้ เดี๋ยวหนูจะจะไปเติมน้ำมัน วันนี้จะมาทำบุญเติมน้ำมันนะคะ ไม่รู้เป็นวันอะไรนะ วันนี้มีคนทยอยเข้ามาทำบุญ อยู่ที่วัดกลางตรงตรงฝั่งตรงกันข้ามก็คนเยอะมาก ทีแรกว่าจะเข้าไปตรงวัดกลาง แต่นี่เรามาตรงที่ศาลดีกว่า ศาลหลักเมืองดีกว่า ดูบรรยากาศ ที่งดงาม อันนี้ตรงนี้กลางจริงๆ เพราะว่า ศาลหลักเมืองอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะให้ดูบริเวณรอบนอกนะคะ เรามาร่วมทำบุญด้วยกัน นะคะ ต้น ต้นก้ามปู จะเย็นมากเนี่ย ใช่เปล่าไม่รู้ ต้นชำฉา โอ้เย็นบรรยากาศ วันนี้แดดไม่ร้อน ถ้ามีโอกาสอีกครั้งจะไปเขาพนมรุ้งนะคะ เก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมดูเนาะ มีภาพหนึ่งที่หนูลงคลิปไปนะ เพลงแบบภาพสั้นๆที่หนูนั่งหันหลังใส่เสื้อสีดำนะ หันหลังใส่หมวกสีดำนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ จุดที่นั่ง นั่งถ่าย พอดูบรรยากาศนะ คนก็แบบว่าทยอยเข้ามาทำบุญนะคะ เดี๋ยวเสร็จภารกิจที่ถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็จะไปเอาน้ำมันมาเติม เติมแสงสว่างเนาะ คือให้แสงสว่างอะ่ะ เราจะได้มีแสงสว่างตลอด มีสี่ที่ข้างหน้าข้างหลัง ไหว้ฟ้าดิน อีกด้านหนึ่งแล้วก็เจ้าพ่อ ตรงศาลเจ้าพ่อ ศาลเจ้าพ่อตรงนี้ค่ะ ที่ที่ถ่ายอยู่เนี่ยศาลเจ้าพ่อ อันนี้ไหว้ฟ้าดินค่ะมีมังกรศาลต้นเสา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะคะ นี่นะคะ ใครแวะเข้ามาบุรีรัมย์ก็จะมาไหว้ตรงนี้นะคะก็คลิปนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมดูนะ วันนี้หนูไปทำบุญนะ เติมน้ำมัน ก่อนที่จะเป็นวันเกิดตัวเองอะนะ เดือนนี้เป็นวันเกิดของตัวเองด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้ JingJai ไม่เป็นจิงโจ้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านใดยังไม่ได้ติดตามกดติดตามเลยนะคะ JingJai ไม่จิงโจ้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ Thank you my friend. Thank you everyone. Thank you for support to me. Thank you so much. ขอบพระคุณค่ะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย